สวัสดีครับ อันนี้เรา ที่ผมถืออยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็น ต้นอินทผลัมนะครับ พันธุ์เนื้อเยื่อฟูเดลี่นะครับ รหัสหนึ่งศูนย์เก้านะครับ โดยที่ถือนี่เป็นเป็นถาดนะครับ อ่าถาดนี้ยี่สิบห้าต้นนะครับ ปลูกในหนึ่งไร่ใช้ยี่สิบห้าต้นนะครับ ระยะแปดคูณแปดหรือจะห่างหรือจะใช้ น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่พื้นที่การใช้สอยของ ชาวสวนนะครับ โดยอันนี้จะเป็นแคปซูลที่มาจากต่างประเทศนะครับ พันเนื้อเยื่อนะครับ อย่างนี้ ที่จะเห็นในภาพเนี่ย ต้นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ในแคปซูลเนี่ยก็จะมีหลายขนาดนะครับ มีใหญ่มีเล็กนะครับ แต่อายุจริงนับนะครับ นับจาก ตอนลงที่เอาลงดินแล้วนะครับ อ่า นี่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ต้นนี้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ที่เป็นแคปซูลนะครับ อ่า นี่ถือว่าต้นสวยนะ ต้นใหญ่นะครับ สูงนี่ประมาณ สามสิบ เซนหรือฟุตหนึ่งนะครับ อันนี้ เลี้ยง ลงดินแล้วนะครับ ลงดินไปประมาณ สอง ประมาณสองปีนะครับ สองปีครึ่งถึงสามปี ต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แต่อ่าจะเป็นอย่างที่อย่างข้างหลังผมนี่นะครับ จะเป็น ต้นขนาดห้าปีขึ้นไปแล้วครับ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ สอง สองปี สองปีถึงสามปี ประมาณสองปี พอมันโตมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่เห็นเห็นเลยนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลย มันก็จะโตมา ในลักษณะ ที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆต้นปาล์มนะครับ ผม ตระกูลเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ สายพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับ ผม ไม่ใช่เพาะเมล็ดนะ มันเป็นเพศเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่อไป นะครับ อันนี้เป็น บาฮีนะครับ บาฮีเหลือง แลบอิหร่านนะครับ อ่า แคปซูลเหมือนกัน แต่อันนี้ สวยนะ ต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่นะครับ ตอนมาแรกต้นเล็กกว่านี้นะครับ ถือว่าต้นสวยเลยครับอันนี้ พอเลี้ยงมาเลี้ยง เลี้ยงในกระถางมาแล้วหลายเดือนนะครับ ถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ อ่า พันธุ์เนื้อเยื่อนะครับ ผม ถ้าถ้าสวนไหนจะปลูกนะครับแนะนำให้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อ เพราะว่า ระบุเพศได้ รสชาติได้นะครับ แต่ต้นต้นทุนก็จะสูงกว่าเป็นพวกเพาะเมล็ด เพราะเพาะเมล็ดเนี่ย จะ เรียกว่าเสี่ยงครับ ไม่รู้จะเป็นเพศผู้เพศเมีย ปลูกไปจะเสียเวลาไหม เราก็ไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้เทียบดูนะครับ อันนี้ Full Daily นะครับ รหัสหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เห็นไหม หนึ่งศูนย์เก้า Full Daily นี่ อันนี้บาฮีเหลืองนะครับ ที่มีปลูกทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นพันธุ์ที่ขายกันเยอะอยู่ปลูกจะปลูกเยอะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือบาฮีบาฮีเหลือง หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับหรืออยากจะปลูกก็ทักแชทเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผม สงสัยตรงไหนโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ